สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะ มาพบกับวิชาภาษาไทยของครูพากันต่อเลยค่ะวันนี้ นะคะ วันนี้เราเรียนในเรื่องของการอ่านออกเสียงคำหรือข้อความที่มีเครื่องหมายวรรคตอนมหัพภาคนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องนี้นะคะ มาดูเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ เครื่องหมายวรรคตอนเห็นไหมคะมีอยู่มากมายหลายเครื่องหมาย นะคะแต่วันนี้ที่เราเรียนนี่ตรงนี้ที่ครูวงไว้นะคะมีเครื่องหมายเลขนี้ก็คือเครื่องหมายมหัพภาคหรือเครื่องหมายจุดนะคะหรือเครื่องหมายจุดในทางภาษาไทยนะคะเครื่องหมายมหัพภาค มาดูนะคะคาบที่ผ่านมาทบทวนนิดหนึ่งนะคะคาบที่ผ่านมาเราเรียนในเรื่องของ เครื่องหมายวรรคตอนเครื่องหมายประยานใหญ่นะคะประยานใหญ่ก็คือเครื่องหมายที่ใช้ไว้ท้ายข้อความนะคะไว้ข้อความที่ยังมีอีกแต่เรา ใช้เครื่องหมายไว้เผื่อเราว่าไม่ต้องเขียนเต็มไม่ต้องเขียนหมดใช่ไหมคะเราก็ใช้เครื่องหมายถ้าอยู่ท้ายข้อความเราอ่านว่าละและอื่นๆนะคะแต่ ถ้าอยู่กลางข้อความเราก็อ่านว่าละถึง นะคะ นั่นคือที่เรา คาบก่อนนะคะเรามาดูกำลังทบทวนอยู่นะคะตอนนี้ นี่คือ ลองดูนะคะ ดูข้อความกันนะคะผลไม้ในประเทศไทยมีทุเรียนมังคุดส้ม แล้วก็ใส่เครื่องหมายหมายความว่านะคะเราก็อ่านว่า ผลไม้ในประเทศไทยมีทุเรียนมังคุดส้มละและอื่นๆอาจจะมีมังคุดละมุดลำไยอะไร เยอะแยะมากมายเราก็ใส่เครื่องหมายนะคะแล้วเราก็อ่านว่าละและอื่นๆเพราะอยู่ท้ายข้อความนะคะเราอ่านว่าละและอื่นๆต่อไปมาดูตรงนี้ด้วยตรงนี้บ้างนะคะ ไอ้นี่เหมือนเนื้อเพลงอะค่ะเนื้อเพลงที่ครูยกตัวอย่างก่อนๆนะคะ ข้าวรพุทธเจ้า หรือ ข้าวรพุทธเจ้าแล้วก็เพลงก็ ตรงนี้เราใส่เครื่องหมาย ยังมีอีกมากเลยตรงนี้ จนจบดุจถวายชัยชโย เห็นไหมคะ ข้าพระพุทธเจ้านะคะเราอ่านว่าละถึง ละถึงดุจถวายชัยชโย ข้าพระพุทธเจ้า ละถึง ดุจถวายชัยชโย เพราะว่าข้อความนี้ ไอ้เครื่องหมายนี้อยู่ตรงกลางนะคะอยู่กลางข้อความเราอ่านว่าละถึง นะคะนั่นคือ เครื่องหมายที่เราเรียนในคาบ ที่ผ่านมานะคะ ดูหลายๆข้อความนะคะจะได้เก่ง บ้านของเพลงขายเครื่องดนตรีหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเปียโนกลองทรัมเป็ต ละและอื่นๆนะคะ พี่เล่นกีฬาหลายชนิดเช่นว่ายน้ำวิ่งฟุตบอลละและอื่นๆหลายชนิดมากมายนะคะที่เล่นกีฬานะคะเครื่องดนตรีนี้ก็ขายหลายชนิดอย่างอีกมากมายหลายอย่างนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเรามาดู เครื่องหมายที่เราเรียนนะคะก็คือเครื่องหมายมหัพภาคพออาโกภาคนะคะ สะกดด้วยกอไก่นะคะไม่ใช่ภาพนะคะเอามาดูนะคะทีนี้มาดูครูขีดให้ไว้ก็คือมาดูในเนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะของน้องจะอยู่ในหน้า13นะคะเครื่องหมายมหภาคนะคะดูไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวของน้องดูหนังสือต่อไปได้เลยนะคะน้องป.6 เขาบอกว่าใช้เขียนไว้หลังอักษรเพื่อแสดงว่าอักษรย่อ ถ้าแสดงอะไรก็แสดงแบบนั้นไปเลยเช่น ถ้าเขียนไว้หลังพศเห็นไหมคะพอจุดสจุดเห็นไหมก็เขาบอกว่าแสดงว่าเครื่องหมายเนี้ยแสดงว่าเป็นอักษรย่อแล้วเห็นไหมคะการใช้เครื่องหมายจุลภาคหรือเครื่องหมายมหภาคหรือจุดนะคะหมายความว่าเนี่ยใช้แสดงว่าเป็นอักษรย่อแล้วนะคะ ใช้เขียนหลังตัวเลขเห็นไหมจัดไปใช่ไหมลูกใช้เขียนหลังตัวเลข หรือตัวอักษรเพื่อบอกลำดับ เห็นไหมเช่น 1 จุด 2 จุด 3 จุดกจุดขจุดคจุด กรณีที่มีข้อย่อยให้ใส่ลำดับข้อย่อยไว้หลังเครื่องหมายเราเจอประจำเห็นไหมคะเวลาเราเรียนคณิตศาสตร์เรียนอะไรเราเจอประจำเลย 1.1 2.1 3.1 อะไรก็ว่าไปเห็นไหมคะ ก็บอกว่าให้เขียนไว้ข้างหลังเครื่องหมายได้เลยนะคะต่อไปได้เลยข้างหลังตัวเลขได้เลยนะคะเครื่องหมายเนี้ยถ้าย่อไปเราก็จุดไปเรื่อยๆได้นะคะหลังตัวเลขหมายความว่าเครื่องหมายมหัพภาคเนี่ย ใช้หรือจุดนั่นเองใช้แทนตัวเลขได้นะคะหรือว่าใช้แทนพศ บอกพศทีนี้มาดู การใช้เครื่องหมายกันบ้างนะคะ ถ้าเขียนเห็นไหมลูกในหนังสือของนั้นเนี่ยถ้าเขียนไว้หลังอักษรย่อต้องอ่าน คำเต็มของคำนั้นเสมออันนี้ครูสอนประจำเลยเห็นไหมคะเขาเขียนพอจุดสอจุดเราก็อ่านว่าพุทธศักราชเห็นไหมคะถ้าใช้อักษรย่อเวลาเราอ่านเราก็อ่านคำเต็มอยู่แล้วอันนี้น้องก็เรียนมาแล้วนะคะเขาบอกว่าถ้าเขียนไว้หลังตัวเลขหรือตัวอักษร ไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายนะคะแต่อ่านเป็นตัวเลขหรือตัวอักษรนั้นเช่น1 2 3เห็นไหมเนี่ยตะกี้เห็นไหมเนี่ยมี1 2 3เห็นไหม อ่านตัวเลขหลังเครื่องหมายนั้นได้เลยนะคะ เช่น1 2 3หรือว่าอขค เราไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายว่าจุดจุดจุดไม่ต้องนะคะ <coughs> ถ้าเขียนเครื่องหมายไว้ก่อนข้อย่อยให้อ่านเครื่องหมาย มหัพภาคว่าจุด1.2เห็นไหมคะ 1.1เช่นเครื่องหมาย 1.1 1.2 1.3 อะไรก็ว่าไปนะคะเราก็อ่านได้ มาดูต่อไปนะคะต่อไปศึกษากันไปตามไปเรื่อยๆนะคะในนี้ ใช้เขียนขั้นตัวเลขดูในตารางนี้ก่อนนะลูกในตารางสีเขียวเนี่ยในหนังสือของน้องก็มีนะคะใช้เขียนขั้นตัวเลขบอกเวลานะคะบอกเวลาระหว่างชั่วโมงกับนาทีเห็นไหมคะตรงนี้เขาบอกว่าเช่นอะไรคะ เช่นอะไรคะ เช่น 9.10 น.จุด ใช่ไหมคะ 9 นาฬิกา 10 นาที เห็นไหมคะ นี่เขาเขียนว่า 9.10 แล้วก็น.จุด 9 นาฬิกา นะคะ 9 นาฬิกา 10 นาที 9:10 นาทีแล้วบ้านเรานะคะเราก็อ่านให้ถูกต้องนะคะ เขาบอกว่าใช้เป็นจุดทศนิยมหน่วยเงินตราเช่น 6.50 บาท 6.50 บาทอ่านยังไงนี่ก็มีอ่านก็มี เป็นกี่บาทลูก 6 บาท 50 สตางค์ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดู การอ่านนี่ก็บอกว่าถ้าเขียนขั้นตัวเลขบอกเวลาให้อ่านตัวเลขชั่วโมงอ่อน อ่านคำเต็มของอักษรย่อนอจุด แล้วอ่านตัวเลขบอกนาที และอ่านคำว่านาทีเช่น 9 นาฬิกา 10 นาที 9 นาฬิกา 10 นาทีที่ครูอ่านให้ฟังเมื่อกี้นะคะ ถ้าเขียนเป็นจุดทศนิยมข้างหลังนะลูก หน่วยเงินตราให้อ่านตัวเลขจำนวนเต็ม อ่านคำว่าบาท อ่านตัวเลขบวกจำนวนสตางค์อ่านบอกว่าสตางค์ นะคะ เช่นเมื่อตะกี้ที่ครูอ่านให้ฟัง6 บาท 50 สตางค์ นะคะตัวเลขจะเป็นสตางค์เราไม่ต้องอ่านจุดแล้วเพราะว่าเราต้องอ่านคำเต็มนะคะเวลาเขียนอักษรย่อนะคะ ทบทวนแล้วก็อ่านไปเรื่อยๆทำความเข้าใจทีละข้อนะคะทำความเข้าใจทีละข้อนะคะถ้าน้องสับสนก็คือ อ่านวันนี้อ่านแค่รู้จักอ่านตัวเลขยังไงอ่านพศยังไงใส่ยังไงและอ่านยังไงนะคะทบทวนไปครั้งละ เรื่องก็ได้นะคะตัวเลขบ้างอักษรบ้างนะคะทีนี้มาอ่านข้อความกันนะคะ พี่ของฉันเกิดเดือน อะไรคะ กุมภาพันธ์ เขาเขียนว่าพี่ของฉันเกิดเดือนก จุดพจุด เพราะฉะนั้นนะคะเครื่องหมายมหัพภาคตรงนี้ เขาใช้แทนจุดแทนอักษรย่อนะคะอักษรย่อนั่นเองในประโยคนี้ก็คือพี่ของฉันเกิดเดือนกุมภาพันธ์นะคะเราจะอ่านว่าพี่ของฉันเกิดเดือนอจุดพจุดไม่ได้นะคะ เวลาย่อเราก็ต้องอ่านคำเต็มที่ครูสอนไปแล้วนะคะในเรื่องของอักษรย่ออันนี้เครื่องหมายมหัพภาคอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ที่จุดเนี้ยกจุดพจุดนะคะ ใช้แทนอักษรย่อเวลาเราอ่านอักษรย่ออ่านคำเต็มเสมอ พี่ของฉันเกิดเดือนกุมภาพันธ์ นะคะมาดูข้อความนี้ นิ่มอยู่ จังหวัดน่าน เขาเขียนว่า นิ่มอยู่จอจุดน่าน ที่ครูบอกแล้วในประโยคเราดูด้วยว่าเขาแทนอะไรทีนี้เขาแทนอักษรย่อจุดนี้มาแทนย่อจุด จอจุดนะคะคำเต็มเราต้องอ่านคำเต็มเสมอ นิ่มอยู่ จังหวัดน่านนะคะ นิ่มอยู่ที่จังหวัดน่านก็คืออ่านคำเต็มนั่นเองนะคะ มาดูอะไรอีกนะคะอันนี้ไม่ยากนะคะเครื่องหมายมหัพภาคใช้ลักษณะการใช้ มาดูตรงนี้ นักเรียนลองดูข้อที่1อันนี้ใช้แทนอะไรลูกมาจากที่เรียนมาแล้วใช้แทนตัวเลขใช่ไหมคะอ่านจุดเราต้องเอ่ยใช่ไหมคะเอ่ยชื่อเครื่องหมายไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็อ่านว่า นักเรียนลองดูข้อที่ 2.1 นะคะเห็นไหมคะเราอ่านชื่อข้อก่อนนะคะก็คือข้อ 2 แล้วก็เครื่องหมายจุด นักเรียนลองดู ข้อที่ 2.1 นะคะ ใช้แทนเขียนตัวเลขใช่ไหมคะใช้แทนจุด อ่านชื่อเครื่องหมายด้วยถ้าแทนจุดเห็นไหมคะการใช้จะต่างกันกับประโยคเมื่อกี้นะคะ เงินทอนทั้งหมด เท่าไหร่ลูก อ่านที่อ่านคำเต็มนะคะ เขาให้มา 23.50 ข้างหลังเป็นบาทตัวเลขก็เรียนมาแล้วเมื่อกี้อ่านว่า เงินทอนทั้งหมด23 บาท 50 สตางค์ นะคะ เงินทอนทั้งหมด23 บาท 50 สตางค์นะคะต้องเอ่ยชื่อ บาทแล้วก็สตางค์ให้ครบนะคะเวลาอ่านเมื่อกี้ที่3อย่างที่เราเรียนมาแล้วนี่คือตัวอย่าง ก็ค่อยศึกษานะคะว่าอ่านจุดหรือว่าอ่านย่อความก็ทำหน้าที่อะไรเราต้องรู้ว่าหน้าที่ของหมากภาพเนี้ยหมากภาพที่เราเรียนเนี้ยทำหน้าที่อะไรในประโยคเราจะอ่านได้ถูกต้องนะคะ ไม่ยากเกินป.6 นะคะป.6 เก่งทุกคนแหละไม่ยากนะคะวันนี้1เครื่องหมาย ทีนี้ภาระงานให้นักเรียนแต่งประโยคโดยใช้เครื่องหมายวรรคตอนมหัพภาคก็คือ7ประโยคลงในสมุด มหัพภาค7ประโยค สามารถใช้แทนตัวเลขได้แทนตัวย่อได้นะคะแทนคำนะคะเครื่องหมายแต่งมาเลยค่ะ7ประโยคเองลงในสมุดภาษาไทยแล้วก็ส่งไลน์ส่วนตัวของครูพาเหมือนเดิมนะคะ ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษร Education จำกัดมหาชน สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ